แฮงมึงยิงหัววัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอิร์ธครับ
ผมเอิร์ธครับ
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับเพื่อนผมครับชื่อ
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับเพื่อนผมนะครับชื่อ
หน่องบาสครับ
หน่องบาสครับ
เอิร์ธยิงหัวดิ
ปืนวันนี้ผมจะมาเล่นปืนมึงชื่อปืนอะไรเพื่อน
วันนี้ผมจะมาเล่นปืนมันชื่อปืนอะไรเพื่อน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
งานนี้อ่ะตัวอังกฤษเลยมึงอะ
อ่านนี้อ่ะผมคือละมึง
ไม่ต้องสะกดหรอกอายเขา
<laughs> นี่ผมลองยิงหัวนะครับว่าเหลือเท่าไหร่
ลองยิงหัวนะครับว่าเหลือเท่าไหร่
เหลืออะไรเพื่อน
เหลืออะไรบ้าง
นิดเดียวเองลดนิดเดียว
โอ้ยหาตายยากว่ะ
ขาตายยากว่ะ
มาห้ามปั๊มยานะ
พ่อง
ห้อง
ก็มันลดนิดเดียวไงขนาดโต๊ะหัว มาไม่ต้องบังไม่ต้องบังเจอกันแบบนี้แหละไหม
โอ้โหมาได้แล้ว
โอ้มาได้แล้ว
มานี่ดิ ห้ามปั๊มยานะ เอายังหนึ่งสองสาม
เอาละ
อะไรไปแล้ว
อุ้ยยิงโคตรยากว่ะ
โอ้ย ยิงคนยากว่ะ
นี่โดนไปดี
นี่โดนไม่ดีโดนไม่ดี
โดนไปดี โดนไปดีสัตว์โดนไปดี
โดนไม่ดีสัตว์โดนไม่ดี
โดนไป
โดนไม่
เฮีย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 ปืนแขวน
เหี้ยปืนแขวน
กูขุนพันนะเว้ย อุ๊ย
บ้านเพื่อนเราแม่งหมดแล้วบ้าน
เพื่อนเราไม่หมดแล้วบ้าง
นายซื้อมานิดเดียวอ่ะ
นายซื้อมากี่แม็กมาขอซื้อกับซื้อกัน
ไม่ใช่แม็กมาขอบซื้อกัน
อะไรสัตว์อะไรไม่ได้เด็กหรอก
อะไรสัตว์ไร
นายเลื่อนเหลือเท่าไหร่
ฮะ
อ่ะ
เหลือตรงอกเหลือตรงอก
เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวตก
ตก
เอ้าทำไมลดน้อยยังวะ
เราเก่งไงเพื่อน
เราเก่งไงเพื่อน
เล่นปืนเหมือนเดิมเถอะ
เล่นปืนเหมือนเดิมเลย
ไม่ปืนนี้แหละขุนพันไงรู้จักไง
นี่เหี้ยกูมีทางน้อยเดียวไอ้สัตว์
นี่เหี้ย ทั้งน้อยเดียวไอ้สัตว์
นิดเดียวเอง
ห้ามใช้ยานะ
นิดเดียวเอง
ห้ามใช้ยาที่โกงว่ะใช้ยา
นี่เราคนจริงเพื่อน
เราคนจริงเพื่อน
มาเอายัง
มาได้แล้วแป๊บโอ้ยติด
มาได้เลยนะเขายังติด
มา
อุ้ย
อุ้ย
ห้ามใช้ ห้ามอยู่ข้างหลังเก้าอี้
เราไม่แน่เพื่อน
เราไม่แน่เพื่อน
มึงกับกูมันต่างกันที่เสื้อผ้าเว้ย
เพื่อนเราแม็กหมดเพื่อน
เพื่อนเราแม็กหมดเพื่อน
เฮ้ยมึงอย่าโม้ดิ
แม็กหมด
แม็กหมด
โคตรแรงเพื่อน
คนแรงเพื่อน
ทำไมนายเก่งยัง
ทำไมนายเก่งยัง
ว่ามึงใช้ยาแน่นอน
ไม่ใช้ จะตายแล้วเนี่ย
จะใช้ ตายแล้วเนี่ย
เพื่อนลูกกระสุนเราหมดแล้วเพื่อน
เพื่อนลูกกระสุน เราหมดแล้วเพื่อน
อุ้ย
เอาหมดเหรอหมดจริงละ
เอาหมดละหมดจริงละ
ยิงกูให้ตายเลยแน่จริง
มึงซื้อมาดิ
ยิงกูตายแน่จริง
มึงยังงกทำไมวะ
เฮ้ยเหี้ยบ้านมีคนเข้ามาบ้าน
เย้ไปเป็นคนเข้ามาบ้าน
เออเขา safe zone
โคตรไก่อะ
โคตรไก่อะ
เออตีเออตีดิเออตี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 หน่อย
ตีละตีละ
เก็บปืนอ่ะ
ไม่ใช่เขาตีละ
ไม่ใช่เขาตีแล้วครับ
รับเดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะออกไปให้มันยิงนะเดี๋ยวมึงรอยิงข้างหลังมันนะ
โอเคเพื่อนโอเคโอเค
โอเคเพื่อนโอเค
มึงอย่าเพิ่งออกมาเดี๋ยวมึงรอโดดไปกับมัน
เฮีย
เดี๋ยวกูจะล่อมันไป
แขนสูงว่ะ
แขนสูง
แขนสูงว่ะ
แขนสูง
ไปเพื่อนเราขอ
มึงร
เรา
อตลบหลังมันนะ
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวมันก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออมึงก็ทำเป็นยิงกูดิ
นายชื่ออะไรครับ
นายชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวกูทำเป็นยิงนะ
ชื่อโอครับผม
เล่นมาเล่นใหม่เหรอครับ
เล่นมาเล่นใหม่แล้วครับ
ใช่โหลดเสร็จแล้วเข้ามาเนี่ย
เราเล่นยิงก็เล่นเปล่า
เราเล่นจริงก็เล่นเปล่า
แล้วเซิร์ฟนี้มันไม่มีเซิร์ฟฟาร์มเหรอ
อ๋อแอดกำลังทำครับ
อ๋อแอดกำลังทำครับ
อ๋อแอดกำลังทำ
พรุ่งนี้น่าจะมีแล้วครับ
พรุ่งนี้น่าจะมีแล้ว
เราไปยิงก็เล่นหน่อยครับ
เรามีก็เล่นนะครับ
ออกไปเลยออกไปเลยคนกันเองคนเอง
ออกไปเลยออกไปเลยคนเองคนเอง
คนกันเองแต่ผมเคยเจอพวกนายจะเชื่อ
เฮ้ยของมันแจกของฟรี
ของมันแจกของฟรี
งาม
โอ้ย GC
ไอ้เฮียนี่ก็ยิงจังเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย
จะบวกเลยจะบวกเลยสัตว์
เออมึงก็ทำเป็นยิงกู
จะบวกเลยจะบวกเลยสัส
ไอ้เหี้ย
ผมเล่นไม่เก่งว่ะไม่กล้าออก
อ๋อ
ลองมันตะบหลังนะ
บัตร
โดนยิงตายก่อนหรือมั้งเนี่ย
เออ มันมาเป็นแค่เลยเออเข้าก่อนเออ เข้าก่อน กูเล่นไม่เป็นด้วยดิ
โอ้ยมันมีหมูไอ้โอ้
โอ้ยมันมีหมูโอ้
ไอ้บัสมันมีพวกกับบัสเพื่อน
ไอ้บัสมันมีพวกกับบัสเว้ย
มึงจะพูดทำไมวะ
เฮ้ยน่ารำคาญ
มันก็รู้หรอก
บล็อกไมค์ซะ
อย่าบล็อกไม่หนูดิ
อย่าบอกไม่หนูดิ
บล็อกไมค์คนนั้นอ่ะเปิดเพลงอ่ะมันเสียลิขสิทธิ์
คนไหนเหรอผมยังไม่ยินเลย
คนไหนเหรอผมไม่ยินเลย
ฮะ
คนไหนครับผมยังไม่ได้ยินเลย
คนไหนครับผมยังไม่ได้ยินเลย
คนตัวเลขเนี่ย2050เย
เออระวังมันตามข้างหลังไป
้ อะไรเอามาจากไหนอ่ะปืนทนายอ่ะ นายเอามาจากไหน
ซื้อมาครับซื้อมาครับ
ซื้อมาครับซื้อมาครับ
กีตาร์
เออ
บวกเปล่า
ระวังนะมึง
บอกว่า
มันล่อ บอกแล้วบอกแล้ว
โชว์อะไร ทำไงเฮ้ยอย่าวิ่งมาดิ
ไอสัตว์เอ้ยบัส
เออมึงจะมาอยู่กับ
ไอ้สัตว์เอ้ยบัสมัน
มันวิ่งมา
กูทำไมมึงก็อยู่คนละฝั่งดิ
วิ่งมา
เนี่ย
มึงรู้ไหมอ่ะ มึงรู้ไหมอ่ะ
ทำไง นะ Fuck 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 the fuck what the fuck แรงไหมอะปืนอะ
เราทำการตลบหลังไงดีเพื่อน
เราทำการสลบหลังไงดีเพื่อน
มีเสียงนี่หว่า
มันจะเอาเนี่ย
เข้าหัวเข้าหัวว่ะ
เข้าหัวเข้าหัวว่ะ
มึงโดนมันยิงเหรอ
ไม่กลัวยิงมัน
ไม่ กลัวยิงมัน
เจ็บเจ็บมันเจ็บอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
ให้กูเอาเลยไหม
มันไม่กล้าออกจริงหรอก
มันไม่กล้าออกจริงหรอก
มันถ้ามันน่าจะเล่นใหม่
มันน่าจะเล่นใหม่
ดูดิ
ดูดิ
มันตั้งโล
ไม่ มันเป็น step มันเป็น
ตั้ง
step ของเขาอยู่แล้วมั้ง เห็นเซิร์ฟอื่นเขาก็ทำกันนะ
ไอ้สัตว์
สัตว์
คนที่ลมอีก
คนที่ลงอีก
แล้วกูจะสู้เขายังไงเนี่ยกูเล่นไม่เป็นเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ดูดิ
โอ้มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
โคตรห้าวไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยเล่นทนายว่ะ
ห้าวเฮ้ยมันเล่นอะไรวะ
เฮ้ยเจ็บดีแซะเจ็บดีเจ็บดี
เจ็บดีเจ็บดีเจ็บดี
เออเอาดิ
มันออก safe zone อะ
มันออก safe zone อ่ะ
สไนนี่กระบอกละกี่บาทอะ
หายไปไหนคนหนึ่งวะ
ก็บอกละ150,000ครับ
บอกละ150,000ครับ
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่น
แล้วนายเอาตังค์กินอะไรอ่ะไม่
เราเล่นเราเล่น
กินมาม่าเลยกินมาม่า
กินมาม่ากินมาม่า
ไม่กระบอกละ150,000ผมนี่ กากเลย
ไม่ก็บอกละ 7,000
เอิร์ธมึงอยู่ไหน
ไม่กระบอกละ7,000
อ่ะ ดูในร้านค้าดิ
ดูในร้านค้าดิ
7,000เอา
เออมันอยู่ต้นไม้อ่ะ
ตังค์มาจากไหนซื้อ
ไอ้มันมาแล้ว
ไม่ฮองในเกม
ไม่ห้องในเกม
ฮะ
เงินในเกมเงินในเกม
เงินในเกม
โอ้โหมีในเกมตกใจ
เรามาเล่นกันก่อน
เรา มาเล่นกันว่ะ
อยู่คนละทีมคนละทีม
อยู่คนละทีมคนละทีม
แน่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 จะยิงเราเหรอ เออตายเป็นตายว่าไง
เออตายไปตายเอา
ตายไปตายอ่ะ
ตายเป็นตายครับตายเป็นตาย
มึงอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
ตายไปตายครับตายไปตาย
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
ไอคลิปอยู่ไอคลิปอยู่
ดีมันจะเล่นกูแล้วนะไอ้นั่นอ่ะมึงรอดไปดิ
โปรโมทเซิร์ฟให้แอดมินด้วย
โปรโมทเซิร์ฟให้แอดมินด้วย
ถ้าแอดมินเห็นคลิปนี้นะครับขอของหน่อยนะครับ
ครับเออจ่ายมาด้วยครับจ่ายมาด้วย
ครับจ่ายมาด้วยครับจ่ายมาด้วย
แม่ง
เจ็บดีเจ็บดี
จะสู้เขายังไงดีเนี่ย
เอาไงสัตว์เอาไง
เอาไงเอาไง
มันเล่นโล่อะบัส แตกว่ะแตกแตกแตก
มึงแตกเหรอ
แตกมันแตกเก็บของเลย
เออระวัง
เก็บของ
ระวังไอ้นี่นะ
กูเก็บเอง
กูไปเก็บเองไหม
ไม่กูเก็บเอง
เออมึงเก็บเลยเอิร์ธมันออกไปแล้วเอิร์ธ
วะ
เดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวกูฟ้องให้เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวกูฟ้องให้มันไม่กล้าออกหรอก ระวัง มาเลยมาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยมันไม่กล้าออกหรอก
กูพกเยอะไอ้สัตว์
พกเยอะไอ้สัตว์
เฮ้ยมากระเป๋าป่ะ
เฮ้ยมากระเป๋าป่ะ
ของทางเฮ้ยได้ลม10ว่ะ
ได้ลม10ว่ะ
คุ้มอยู่ เมทิส18
เมทิส18
เก็บไว้
เก็บไว้
โทษอ่ะ ปืนแรงแรงยิงไม่ตาย
นายมา1-1กับเรา
นายมา1-1กับเรา
พวกนายช่วยกันยิงอ่ะผม
ไม่ช่วยหรอไม่ช่วยไม่ช่วย นาโอชิ
นาโอชิ
พวกนายช่วยกันยิงอ่ะเพื่อน
ใครยิงเราไม่มีพวก
เราไม่มีพวก
เหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
บอกแล้วเราคนจริง
บอกแล้วเราคนจริง
อือฮึ
โม้เอิร์ธ
คนจริง
ผมไม่ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่
ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่
ครับอัดคลิป
ผมจะรีวิวเซิร์ฟให้แอดด้วย
รีวิวเซิร์ฟให้แอดด้วย
ครับผมรีวิว
ผมเห็นเซิร์ฟนี้คนเล่นน้อยผมอยากจะช่วย
ผมอยากจะช่วย
ช่วย
เล่นไม่เป็นแล้วเสือกรีวิวอีก
ถ้าแอดดูคลิปนี้แอดใจด้วยครับ แอดใจด้วย
ตอนนี้นั่นมันอยู่ข้างบนนู่นหรอ
ไหนวะไหนวะ มันอยู่ข้างบนเหรอบาส
นู้นอ่ะ
อยู่ข้างบนเหรอบาส
มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันเห็นโล่บอกระวังนะเดี๋ยวมันยิงไอ้เนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
ปืนมันไม่ตรงนี่หว่า
มันเอากูให้ได้วะเหี้ย
เอากูให้ได้วะเหี้ย
ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
กินน้ำแป๊บ
กินน้ำแป๊บ
เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น
เรียบร้อยเอิร์ธสไนแตกเสร็จกู
อ้าว
มันมีคนยิงอ่ะ
กองของลูก
ทำไมไม่เก็บหมวกมาวะอันนู้นอ่ะเอิร์ธลุมไหมลุมไหม
ไป
ลอง
เอาของเก็บกันของ
ยิงบังเกอร์ผมทีเดียวแตก
เออเอาสไนเก็บก่อนรอแป๊บรอแป๊บ เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มาบวกเลยเหรอ
มาบวกเลยเหรอ
หลังลูกไหนวะ
หลังโลกไหนวะ
เอิร์ธ เอิร์ธมาช่วยดิเอิร์ธมาช่วยดิ
เฮ้ยเหี้ยตาย
อย่าบอกนะว่าตาย
ตายเว้ย
ตายเว้ย
แล้วมันตายเปล่า
ไม่
แล้วของกู ช่างมันเถอะของนิดเดียว
เก่งไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มันเก่งหรอกเราไม่เป็น
เนี่ยครับไอ้คนเกียร์ครับวิ่งเข้า safe zone
วิ่งเข้า safe zone
ฮะ
เอิร์ธรอดไหมเอิร์ธกูจะเก็บของขอของนะ
อะไรพี่
บีคนเกียร์ครับ
ไปยิงกูเนี่ยไปยิงกูเนี่ยไปยิงกูเนี่ย
เนี่ยผมสู้คุณไม่ได้หรอกจริง
ผมสู้คุณไม่ได้หรอกจริงๆไง
เอาผมเพิ่งเล่น
มึงอยู่ใกล้ๆกูดิเดี๋ยวมึงคอยยิงข้างหลังมาได้เดี๋ยวกูจะโดดให้มานี่มานี่
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงว่านี่กูคนเลย
ว่านี่กูคนเลย
อะไรนะ
เชิญมาเชิญมาเชิญตี้มากูเชิญมาละรับด้วย เดี๋ยวกูเอาของอ่ะ
ผม
บอกพี่อะไรน้องคนละชั้นเลย
คนชั้น
เอิร์ธมันยิงกูอยู่เอิร์ธมันยิงกูอยู่
เหี้ยแตกว่ะเพื่อน
เหี้ยแตกว่ะเพื่อน
เย้
โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับมารีวิวเซิร์ฟแอดครับ
มารีวิวเซิร์ฟแอดครับ
มันชื่อเซิร์ฟอะไรเพื่อน
มันชื่อเซิร์ฟอะไรเพื่อน
กูอ่านไม่ออก
เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
นี่ไง
แต่ว่ากลัวว่าอังกฤษเทอมนี้จะได้เกรดศูนย์เลยไม่ต้องให้กูอ่านหรอก
เซิร์ฟนี้กันครับเดี๋ยว
นี่นะครับ
ผมจะทิ้งเว็บไว้ข้างล่างนะครับ
เว็บข้างล่างนะครับ
ให้โหลดกันเองนะครับ
ให้โหลดกันเองนะครับ
อีกดก็คลิปนี้ขอจบกันเพียงแค่นี้ครับ
เพียงแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ